クリスタルパワーメイク
แม่ อันเนี้ยได้แล้วแหละ 100% ฉันมี sense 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 เห็นปะ sense อุ้ยแต่ฉันขอให้เปิดตัวนี้แล้วได้ได้ปะแก พลังแห่งฉันนะสลับพันกัน ว้าว
มนต์แห่งมา
เออมึงเกลือ กล่องอะไรเนี่ยไม่เอา
ทองเร็วๆนะครับ
มนต์แห่งวีนัส
กล่องอะไรเนี่ยไม่เอา โอ้ยอย่าเพิ่งชวนเชิญอะไรกันมาเลยอีดอกแล้วชวนกูมาทำไมเนี่ย ชวนมาทำไมทำไมอะไรส่งสกินเหรอ เฮ้ย แล้วชวนเชิญกูมาทำไมเนี่ยโอ้โห วุ่นวายไปหมดแล้วเนี่ย หอมมาแล้วค่ะ หอมมาแล้วหอมตื่นก่อนลูกหอมตื่นก่อนลูก หอมกดให้แม่หน่อย หอมกดดิ หอมกดหน่อย หอมไม่กดหอมกดหน่อยเออกดฉันเยอะก็กดเออ เซรามูนหอม ว้าว เซรามูน หอมลูกแม่ไม่ได้เซรามูนแล้วหอม หอมลูกแม่ หอมลูกแม่ไม่ได้เซรามูนแล้วหอม หอมไม่ได้เซรามูนหอม หอม ทำดีมากลูกรักแต่แม่ให้กินข้าว10 มื้อ